สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาเล่นเกม Minecraft กันนะฮะก็อยู่กับเพื่อนเพื่อนนะฮะ อ่า
เพื่อนใครก็ไม่รู้
อย่าไปสนใจมันเลยอันนี้มันมันไม่มีไมค์ฮะส่วนคนที่มีไมค์มันอยู่ข้างนอกฮะอันนี้ก็เพื่อนผมหมดเลยนะฮะ อ่า
ใช่
ไอคนที่มันมีไมค์มันอยู่ไหนวะ มันชื่ออะไรแองแองอะไรสักอย่างฮะ
ใครมีใหม่ แองแองอะไร
เองแหละ
ตบเลย ไก่ร้อง
ป๊อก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 ไก่ใครก็ชอบ
ไก่ใครก็ชอบ
อันนี้ก็เป็นส่วนของ โคเทคโยนไปโยนไป
บูนายมีโปรเทคปะ
ไม่มี
เขาสร้างบ้านใกล้บูนายดีกว่า
มีโปรเทคนะข้างๆบ้านอะ ไม่รู้โปรเทคใครแต่ไม่ใช่โปรเทคบ้านเขาอะ
ไม่รู้รู้เขาสร้างหลังบ้านก็ได้
อืม หาไม้จากตรงไหนเนี่ย
มืดจริงๆเลยนะ
ก็ปักไฟดิ ตอนนี้ทรัพยากรเขาดีมากเลย
ทรัพยากรธรรมชาติ
เจอหมู่บ้านใครก็ไม่รู้
โอ้ยแคนมาตีวะอุ้ยแอดมินแน่เลย เกียนเกียนเกียน อ่าส่วนผมลืม ไอ้นี่ฮะ set home อะไม่ใช่ home set นะ อู้แอดมินว่าแล้วเมื่อกี้บินไปสู่ท้องฟ้า set home home set นะฮะเอ้ย
คิวอยู่ไหนวะ คิวมาอยู่บ้านด้วยกันเถอะ สร้างบ้านด้วยกัน
อืม คือยังไม่มีไม้เลยนะ
ก็ตัดดิตรงนี้อุดมสมบูรณ์
อ่ะ
ทำอะไรเพื่อนผม
หา
ทำอะไรเพื่อน
เซิร์ฟนี้ไม่ต้องรอสองวิโคตรดีอ่ะ
เออตรงนี้มันคุ้นๆจัง
โอ้ยมันมีแอดมินมาไหม
เหมือนเคยมาแล้ว มันชื่อ
ก็ตอน
ว่า
ล็อกบ้าน
เรดแอปเปิล เจอเรดแอปเปิล
เจ๋ง มาช่วยกันหน่อยเดมแล้วคิวก็ทำแอปเปิล
ตัด ตัด เดี๋ยวคิวตัดไม้ก่อนเออ ดินบัง
เตรียม
ฮิโน่อาณาเขตบ้านถึงไหนอ่ะ
ไม่รู้เขาไม่มีโปรเทค
มันสร้างบ้านไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยแหละ
ตั้งเล็กๆพอ เขาจะไม่แอดไพรเวทอยู่ไหนนะ
อืม อือเพราะเพราะว่าบูไนมีบ้านแล้วค่ะ
อืม ประตูบ้านเอ้ยประตูบ้านไม่มี บ้านอยู่นี่ ช่วยกันตัดคิวไปตัดไม้แถวนู้นอะแถวข้างบนอะ
อือฮะเดี๋ยวคิววางต้นไม้ก่อน
แล้วใคร
อุ้ย อุ้ย ขออยู่บ้านด้วยเด้
ตู้นายอยู่บ้านนั้นแล้วอ่ะ
ไม่ไอ้นี่เขาไม่อยู่แล้วมันมีแอดมินมา
แอดมินมาแล้วแอดมินไม่ได้ยุ่งเนี่ยแล้วมันก็มีคนมาตีแอดมินน่ะ
ทีพี เอ็ม
ว้า
อ่ะ ทีพีไปหาบัตเตอร์เบบี้แล้ว
อ้า
อยู่ใกล้ๆบ้านเลย
อ้า ใครว่าหน้าขาว ดีนะเขา set home ไว้
มันเป็น Slender Man นะฮะ ในบ้านน่ะ ในบ้านโน
ดู set home ไว้โอ้อยู่ดีๆก็มาตีกลับ
อันนี้นีโน่
ไหน
Butter Baby อ่ะ
นีโน่ใช้ skin อะไร
เตอร์
Butter Baby
เบบี้
แล้วที่พี่ไปหาบัตเตอร์แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวฟิวขุดพื้นให้
อันนี้โน่อย่าเพิ่งรับนะอย่าเพิ่งรับ เอา
แล้วจะขุดทำไม
ใช้ได้ละ
วางนี่
ได้พอดีเลย
เขายังไม่มีไม้
คิวมีน่ะฮีโน่
ไก่
ไก่
ใครก็ชอบ
บอกแค่นี้ก่อน
นี่ก่อน อืม ติวทุบ ติวทุบไอ้ตรงนี้ด้วย
ไหน
เนี่ยตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงเนี้ยเนี่ยสามบล็อกเนี้ย
เฮ้ยมันมาช่วยขุดขอบใจ มันอยากอยู่บ้านเรา
ก็บ้านเรามันใหญ่ไง
ไอ้พวกเพื่อนเก่าเขานี่นามันกลับมา
สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น มันมาช่วยขุดแล้วมันก็ไม่วาง คิวหลบไปหน่อย
อืม
รักไผ่ให้ทำปากจู
แล้วกูทำปากจู เอ้ยใครมีไม้ไม้โอ๊กมั่ง
อ๋อ
ตรงขอบขอบใช้ไม้โอ๊กนะไม่ต้องแบบไม่ต้องแปรรูป
โอเค
แต่ถ้าเป็นไม้เข้ม
คุณทำอะไร
ถ้าเป็นไม้เข้มก็จะดีกว่านี้เนาะ
คุณทำอะไร
ถ้าไม้เข้มก็จะสวยกว่า
อือฮึ แต่ตอนนั้นคิวเดินทางไปเกือบถึงทวีปหิมะแล้วอ่ะ
เขาถึงทวีปหิมะแล้วด้วยแต่เขาเหนื่อยนะครับเฮ้ย
ไปขุดทรายเด้อ
ฆ่า Slender Man ดิฆ่า Slender Man
เออ
ต้องฆ่า Slender Man ด้วย Slender Man น่ากลัว
เอ้ย เมื่อไหร่จะขุดหมดเนี่ย เราต้องการหาเมล็ดพืชที่ดีที่สุด
ที่ดี
รืนขุดไปเรื่อย
คิวขุดทรายอยู่
คิวขุดทรายด้วย
คิวกำลังขุดอยู่ตอนนี้
ๆเจ๋ง
ณปัจจุบันนี้
เจ๋
ก็เตรียมจะขุดเหมือนเดิม
ง เอ้ยหมู
หาของเอง
เพื่อนๆเดี๋ยวเอาของไปฝากนะ
อืมเดี๋ยวคิวขุด ได้นี้เรามีเตาผิงปะ
เขามีหินนะแต่ไม่มีเตา
มีหินกี่อันนะอ่ะ ขุดอยู่ในเจอลาวา
สิบ
ปั๊บ นี่รอแป๊บนึงเดี๋ยวคิวไปกินข้าวนะเดี๋ยว ไปกินข้าวนะนี่น้องกินข้าว
เออ แมนคือศัตรูอะไร
ก็กลับมากันอีกครั้งหนึ่งฮะ หลังจากที่เราได้ไปขุดไอ้ไอ้นี่ฮะ
ผมได้เจอเหล็กหลายก้อนแล้ว
มันก็ต้องพบเจอกับแอดมินคุณแอดมินมานี่มา
กลับบ้าน เราจำทางกลับบ้านได้ เราอยู่หลายทวีปติดต่อกัน
ไม่แอดมิ น ขอหน่อยนะฮะ ขอหน่อยฮะ
บ้านคือบ้านเรานะคะ
ขอหน่อย อยากได้โปรเทคอะ ไม่ ไม่ ก็โปรเทคหน่อย
คุณนายก็บอกดิ
โปรเทคหน่อยฮะ อยากครับ อยาก อยาก อยาก
คุณนายก็พิมพ์มาอยากดิเขาบอกว่าเจ้า
อยาก เขาพิมพ์ภาษาไทยไม่ได้ นี่นอกพิมพ์ให้หน่อยดิ อยาก อยากครับ เอ้ยอยาก เอา เอามาให้หน่อย เอามา เจ้าผู้น่ารังเกียจ <laughs> อะไรใหญ่
อะไรเอ่ยใหญ่ๆ ไก่กับไข่อะไรเกิดกับกันไก่ ไอ้
อุ้ย สแลนเดอร์แมน
ใครมันวางหินวะ โอ้เขาตีต่อเนื่องกว่า
เฮ้ยใครมาปิดบ้านเราเนี่ย
ไม่รู้ขุดดิ
อ๋อ แอดมินเขาอยากอยู่บ้านเราแน่เลยว่ะ
ใช่เหรอ
น่าจะ ขอหน่อยฮะ โฟเทคอะ
ไก่
นี่ไงนี่ไงโพ
เฮ้ย
เฮ้ย
ตี Slender Man Slender ตี Slender ดิ อยู่ในตายเหรอ
อุ้ย อ้าว บังอาจตีแอดมินของข้า ตาย
แล้วเขาเขาแปบเป็น วี พี วี พี แล้ว เออ brunei ปิแปบเป็น พี วี พี ดีกว่านะ
P V P O F
O F F
ต้อง O F F ใช่ไหม
กด enter yes sir
และและเป็นวรรคอะ
มันก็คือ พี วี พี แล้วก็เป็นวรรคแล้วก็ O F F แค่นั้นแหละ
อ๋อ ต้องเว้นวรรคด้วย นี่ลองตีเขาดิ
แป๊บนึง
แล้ว
ไม่ได้
เอ๊ะไอพวกนั้นหน้าโง่ฮ่าฮ่า
เดสเกิดก่อนใคร เดสเกิดก่อน
มาตีทำ มาตีทำเพื่อ
มันตีไม่ได้ครับตีไม่ได้
มาตีทำบะเขือปอแปะ มาตีทำบะเขือปอแปะ
ตีไม่ได้ครับ อ้าว อ้าว
ฮ่าฮ่าฮ่า หลอก
โง่ครับโง่โง่ โง่ครับเขาโง่แล้วครับ
มอสเฟนไม บังอาจมาติดบ้านค่ะ
ขุด
ท่านแอดมินหาย
แอดมินไปนู่นแล้ว
ไหนวะ
ไปไหนไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน เชื่อพ่อใจ
ที่ออกไปแต่ขอบดิน เฮ้ย ไม่ใช่ละ
แอดมินให้แครอทมายี่สิบอันน่ะ
จริงเหรอ
เออ
ขอบ้างดิ เอามาบังนะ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 หนึ่งนะนะ
ก็เข้ามาในบ้านดิ น้าลุนนาไหน
เร็ว มันกินได้ใช่ไหม
กินได้
นั้นก็ขอจบเพียงแค่นี้นะฮะสวัสด
แค่นี้นะครับสวัสดีครับ
ีค่ะ